งาม นะครับ อยู่กับผมในรายการ ManYouGamer Channel นะครับผม โอเคนะครับผม อ่าวันนี้นะฮะ อ่าเรา มาเล่นคนเดียวนะครับ KG Channel ไม่ว่างนะครับ พอดีเขาไปโรงเรียนไง โรงเรียนเขาเปิดแล้วนะครับ ก็ โอเคครับเล่นคนเดียวก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำประตู Nether ของเรากันต่อนะฮะ โอเคครับ ถึงขั้นแรกเราต้องไปลงเหมือง นะครับ ลงเหมือง ลงเหมือง ถังลาวาหนึ่งถัง แล้วก็ ถัง ถังน้ำอีก หนึ่งถัง โอเค โอเคครับผม ไป เราไปลงเหมืองกันเลย โอเคนะ เฮ้ย อืม เปิดนี้เลยละกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาเหมืองลงกันก่อนนะ อืม เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ เจอเหมืองตรงไหนก็ลงมันตรงนั้นเลยครับ โอเคครับตัวไก่เต็มเลย แถวนี้มีแต่ไก่นะครับ เดี๋ยวเราเดินหาเหมืองกันก่อนเนาะ โอ้ยแล้วมันจะหยุดทำไมเนี่ย อะไรครับ บั๊กเปล่าผมก็กดอยู่นะ มือไม่ได้หลุดเลยนะ ทีนี้ก็หยุด เหมืองก็อยู่แถวนี้แหละครับ ดูจากสถานภาพแล้ว เหมืองจริงเปล่า ไม่ใช่เป็นรูตันนี่ ไม่เอานะ วิเคยเจอฐาน เจอฐานก็คุณนะครับ บ้านเรามันขาดแคลนถ่านนะฮะช่วงนี้ นะ ก็ทำทุกอย่างเหล็กมาหมดละ เหลือแต่ชุดเกราะชุดเกราะเดี๋ยวค่อยทำนะ ดีครับ เหมือนตัวเกมมันเหล็กๆเนาะ เดี๋ยวกันนะ ปิด render distance ปิด graphic mode โอเคเปิดนี้ไว้ก่อนก็ได้ เพื่อความสวยงาม นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรา แป๊บนะครับ แป๊บหาที่แคสดีๆก่อน โอเคเนาะตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ไปครับ ได้ที่แคสละ อืม นะ โอเค โอเค เจอเหล็กด้วย พอดีครับกำลังต้องการเหล็กนะครับ บอกมาเอาลาวาครับ แต่เรามาเหมือนกันก่อน เนาะเพราะเราเราไม่ได้ขุดเลยตั้งแต่ part เริ่มต้นมาเราก็ทำอะไรนิดๆหน่อยๆเองนะครับ โอเคเนาะ ผมกลัว map หายจังเลยเดี๋ยวผมต้องไปอัปโหลดไฟล์ map ไว้ละ กลัว map หาย อุ้ยเหมืองลึกอยู่เหมืองลึกอยู่ ครับฐานเอ้ยครับ สิ่งที่เรียกว่าทอสแป๊บ ครับกันแบบรัวๆเอื้ออุ้ยจิบอุจะ หรือเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเลยอ่ะเราต้องมาเอาลาวาสองถังนี่หว่า เรามากี่ถังโอเคครับดีนะเอาถังน้ำมาด้วยเนี่ย เนี่ยเราได้กลับบ้านอีกเลย โอเคครับ ขุดไปก่อนขุดไปก่อนขุดไปก่อน นะจ๊ะ โอเค กดต่อไปโอเค โอ้ย ต่อไปมีด้วยโอเคครับ กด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 ดี เล่นคนเดียวนะมันเหงาอะไรขนาดนี้นะจ๊ะ เล่นกับเป็น G Channel นะครับ ก็ยังสนุกอยู่นะ อ่านะครับ ตันชัวร์ ตันไหม ยังไม่อยากเจอคุณตัน แต่ถ้าเจอตัวจริงก็ดี อะไรของผมเนี่ยเดี๋ยวกลับไปขุดเหล็กกันก่อนเนาะ เหล็กเอา บางหน้าก็ขุดไปเลย เดี๋ยวเหล็กเกิดอาการ กระตุกนิดหน่อยนะครับ เก็บขุดเหล็กกันไป เก็บมา เก็บเหล็กมา เนาะ โอ้ย ตันนั่นไง เจอคุณตันจ้ะอิชิตันแล้วครับ มาแจกปอร์เช่ของเรานะฮะ โอเค อือฮึอือฮึอือฮึ อ่ะเดี๋ยว โอเค เยี่ยมไปเลย ตันจ้ะอิชิตัน โอเคครับผม ไปดูมาใหม่ เราจะไปกันต่อ ตรงนี้แจ้งๆเหมือนลงมาแล้วลงไปแล้วจริงด้วย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีลาวาไหมครับ ไม่มีเลย เดี๋ยว ทานแป๊บ เรียบ หิวแล้วกินกันหน่อย เก็บต่อกันเลย เด็กเอาเดินผ่านได้ไงเนี่ย อืมเดินผ่านได้ไง เก็บที่ขุดเอาไอ้ pickaxe อันนี้พังมาเลยนะครับ เราจะได้เป็น Nether กัน แล้วก็จะได้ไปหา Nether quartz มา แล้วเนาะ พยายามแป๊บ เฮ้ยมันไม่มีลาวาเลยเว้ย ไม่กล้าขุดดิ่งลงไปแล้วครับ จำคลิป อี พี ไหนนะ อี พี ห้านะครับเอ้ย อี พี หก อี พี หก อี พี ห้าวะ อี พี อ๋อ อี พี ห้าครับ ที่เราเดินลงไปนะครับ แล้วเราก็ขุดดิ่งลงไปปุ๊บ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  แล้วก็ตื่นตกลาวา โง่ชิบหายนะครับ โอเค เดินมาทางนี้ ปึ๊บเรามาแล้วมัน น่าจะไม่มีอะไรมั้ง ก็ขุดออกมาดูหน่อย ก็ตันเหมือนเดิมเอาไปตันนะ เหมืองเป็นไงใหญ่ พอจะมีลาวาให้เราหน่อยไหม ครับ คุณ ตันจาก อีตัน ว่าแต่ว่าเราเอาไม้มาป่ะเนี่ย อ๋อโอเคเอามาเอามา นึกว่าจะไม่เอามาซะละ ให้เอาไม้มานี่ฮาพี่ดากี้ครับ แล้วก็เนี่ยขุดเพชรอยู่เนี่ย creeper วิ่งมาระเบิดโอ้โหสุดยอด จบไปเลยครับ hardcore แบบ ปิด น้ำปิดปิด ปิดสิเว้ย เอาไม่ใช่ตรงนี้ อืมโอเค ปิดไป เออปิด ปิดไปหมด ไอ้น้ำบ้าพวกนี้ น้ำเวนเฮ้ยแสงสว่าง เอา emerald อีกแล้ว อะไรจะโหดขนาดนั้นเดี๋ยว เราปิดน้ำสายนี้ก่อนเนาะ skeleton ใจเย็นพวกใจเย็นพวก เราไม่อยากตายพวก นี้ก่อนพวก นี้ก่อน นี้ก่อนนี้ก่อน นี่ skeleton ก่อนครับ นะ เราตั้งตัวได้ก่อนนะเราจะดึงกลับไปข้างใน เราแป๊บ คีเราจะดึงกลับไปข้างในละ อือเป็นไงเป็นไงรถดาบ ดาบกันหน่อยดู กากันเลยทีเดียวนั่นหน่อย เดี๋ยวเราไปขุดเอมเมอรัลกันทีหลังนั่นไงสิ่งที่ต้องการ แต่มันมีแค่อันเดียวอะ เนี่ยอยากได้สองอันนะ ได้สองอัน อุ้ย lapis lazuli ของเราเนี่ยจ้ะ โอ้โห นั่นไงลาวาเปล่า ใช่ว่าไหม diamond ก็อยากได้นะจ๊ะแต่ไม่มีปัญญาหานะฮะ เออ อ้าวแล้วทำไมน้ำมันไม่พัดไปล่ะ เอาเฮ้ย โอเค ทีนี้ก็วางน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็คาบลาวามาตรงนี้โอเค ผมว่าเราต้องทำอีกอย่างแล้วครับอีกอย่างแล้วครับ แต่ตายตอนไหนวะ ชิบหายแล้วไง อีกแล้วครับเรา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ไอ้ ลาวาวีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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  ของหายไปหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ที่กดที่กด ไอ้บ้าเอ๋ย ลาวาวีน เล่นอะไรอีกแล้วครับลาวา อือหือ อือไม่ชอบลาวาก็อย่างนี้นะเว้ย ไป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  ไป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  โอ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย จำไม่ได้นะเนี่ย ลาวาอย่างนี้แล้ว ไอ้บ้าเลย เดี๋ยวแป๊บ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 โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย ตรงไหนวะ ไหนตรงไหนตรงไหน โอ้ยกำนี่ไง มามาไปทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ยังได้อยู่ แล้วเราก็เดินตกมาตรงนี้เนาะ ใช่ใช่ใช่ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวของลาวาเพิ่งไหม้หมดนะเว้ย ของเยอะนะเว้ย มาล่อก็ยังไม่ขุดดีนะยังไม่ขุดไอ้มาล่อถ้าขุด มาล่อนี่ชิบหายไว้วอดนะครับ อืมลาวา ไปวางแต่ตอนไหนวะดีนะไม่ใช่ hardcore ถ้าเป็น hardcore นี่จบครับ ตรงไหนวะตรงไหน ตรงไหนเนาะ ใครจำได้ช่วยบอกผมที ตรงนี้ตันเอาไม่ตันเว้ย ไม่ตัน นี่เหล็กแต่เราไม่ขุด เราหา ลาวาลาวาเมื่อกี้น่ะ อยู่ไหนวะนี่ไงแอมเมอรัลใช่เปล่านั่นไง แล้วเราก็เดินมาทางนี้ ปึ๊บปั๊บ เดี๋ยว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  โอ้ยร้อนครับ ร้อนจัดครับจังหวะนี้ ไม่ใช่วะ ห้องไหนห้องนี้ปะ ห้องนี้เปล่าไม่ใช่ป่ะ ห้องไหนเนี่ย จิบไก่แล้วไงทีเนี้ย นี่ไหมนี่ไหม ไม่ใช่ โอ้ยร้อนก็ร้อนครับแป๊บนะครับ โอเค ลาวาเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวเฮ้ย อะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไร ตายไปซะเอาไปไปกินอะไรไป เออมาทำอะไรเนี่ย ซอมบี้วีนเนี่ย แล้วลาวาเราอยู่ไหนครับเมื่อกี้นี้ ปึ๊บ อุ้ยปลาพิษอีกแล้ว อ่ะต้องผมมาปักไฟตอนไหนเนี่ยเราก็ไม่ขุด ก็ขุดไปดิ เออ ปลาพิษเยอะครับ โอเคเลยครับ อุ้ยไปชั้นของแบบ สบายๆเลยอยู่เนาะ อันเนี้ยห้าสิบสี่โอ้โหสุดยอด อืม ร้อนมากครับไม่ไหวแล้วครับ เครื่องก็ไม่ร้อนหรอกผมเนี่ยร้อน โอเคไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม สามนาทีเลย คลิปนี้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับผม ของก็หาไม่เจอหาของเจอแป๊บ โอ้ยของอยู่ไหนหมดเนี้ย ผมละเซ็งเลยครับ เป็นทางนี้เปล่า อันนี้ของตัน อุ้ยลาวาไอของของอยู่ไหน ของอยู่ไหนวะเนี้ย นี่เปล่า อันนี้ก็เป็นน้ำกันไงแล้วก็จะมีเอมเมอรัลด์ตรงนี้ น่ะใช่ แล้วผมเดินไปตรงไหนต่อวะ ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า นี่ไงแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ skeleton อืมอืมอืม อืมใจเย็นน้อง นี่ตรงนี้มีแสงสว่างต้องรีบเดินไป รีบเดินไปดูไปดูไปดู โอ้ยวันนี้เป็นนี่ไง เต็มลงลาวาไปหมดแล้วครับ อีกลาวาวีนี่ โอ้ยเซ็ง ปวดหัวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับขุดเหล็กนี่ไง เอาแล้วไม้ได้เอามาปะเนี่ย จะบอกว่าไม่เอาไม้มา เดี๋ยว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  ผมก็ติ่งครับ เล่นทีไร ล่มเหมือนทีไรตายทุกรอบครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บ กินก่อนเห็นที่แกละเห็นที่สิบละ แกละ ที่เก้าละยี่สิบเอามายี่สิบเอามาให้มัน โอ้ยของก็โดนลาวาเผาไปหมดเลยครับ เนี่ยลาวาวีนเนี่ย นะครับไป โอ้ยเซ็งเหลือเกิน เค จี ไม่อยู่ช่วยกันเลย เดี๋ยว เหล็กไม่พอเหล็กไม่พอ มีเหล็กไหมครับ มีเหล็กไหมครับมีเหล็กไหมครับ นี่ครับนี่ไงนี่ไงเหล็ก กดเหล็กเลยจังหวะนี้ มาไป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  ไปเร็วสิ ขอตัวว่าอีกเดียว ไอ้บ้าเอ๋ย อะไรวะ อืม งงแป๊บ แบตก็จะหมดแล้ว โอ้ย แป๊บครับแป๊บ ได้ละวาแล้วกลับบ้านเลยของไม่เสียดายแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วครับเมื่อกี้ที่เอามานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ โอเคทำ ถังตักมา โอ้ย เซ็งมันเหลือเกิน ลาวาวีนพวกนี้ มีไหม ขออีกอันจี ยังจะมาขออีก ตายแล้วไม่คิดกับ โอเคไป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  ทุกภาพครับด้วย ต้องกลับก็ได้ไว้นี่แหละ เป็นอนุสรณ์สถาน ที่เราเคยมา ขุดฐานทำไฟแบบ ทอดทอด โอ้ยร้อนมากครับ เหงื่อนี่แบบไหลมาเป็นทางเลยนะครับ จะไม่ไหวแล้วขึ้นเลยสิ โอเคมีโอเคครับ ขอบครับ เอาเหล็กมีสองอันดิ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคุณเหล็กแป๊บ นั่นไง เหล็ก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  เหล็ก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  เหล็ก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 โอเค โอเคไปเผาที่นู่นกันเนาะ ไปเผาที่นี่กัน หวังว่าไม่ตายอีกรอบนะจ๊ะ เอาไปใส่ลาวาทำไมเล่าชิบหายแล้วครับ ดูช่างมันครับไม่เป็นไร ไม่ได้อยากเก็บเผานานอะไรขนาดนั้น ไปใส่ลาวาทีแล้ว อือขอโทษทีครับกดปิด นะ วันสวยแห่งชาติ มันลอยอีกแล้วครับทำไมเราเจอรวยจังลาพี่อีกละ บ่อลาวาใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ รอแป๊บ โอ้ย ร้อนมากไม่ไหว ตายแล้ว เฮ้ยเหล็กอันเดียวแล้วไม่ต้องพูดละ ลาพี่ดีกว่า ให้มันรอด้วย อ้าวโอเคได้ละ ว่าหายดู นั่นไงบอกแล้วให้เอาตัวขาดมา ทำไมอีกแล้ว ช่างมันช่างมัน เอ๊ะได้สองพันนี่กลับบ้านแล้วเว้ย กลับบ้านแล้ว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  เร็ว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  เชื่อ ไปกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน บ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้ย ปวดหัวมากครับในการลงเหมือง อืม กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วบ้านไปทางไหนเนี่ย ชิบหายเยอะ ไอ้มารออยู่ตรงนี้จำได้ นั่นไง เก็บเก็บเก็บไอ้มารอก่อนเก็บไอ้มารอเก็บไอ้มารอ เก็บดี โอเคไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวบ้านกลับทางไหนวะเนี่ย อันนี้ทางนี้ใช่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 จำได้อยู่ นี่กลับไปหน่อย ทางไหนต่อทางไหนต่อ ทางนี้ไหมโอเคจัดไป โอ้ยร้อนอีกแล้วครับแป๊บนะครับ โอเคครับผมต่อเลยไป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  บ้านกลับทางไหนลาวาตรงนี้ก็มี บ้านทางไหนว่าบ้านไม่รู้ว่าขุดแม่งเลย ขุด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  ขุดทะลุทะลวงเลยครับเราไม่ต้อง อะไรมากกับซีเรียสกับพวกมันโอเค เดี๋ยวตรงนี้ไหม ทางกลับบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหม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  ใช่ไหม ทางนี้เปล่า ตรงสูงอย่างนี้ใช่แน่นอน ใช่แน่นอน อ้าวเดี๋ยว แป๊บท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นกันนะครับแป๊บนะครับ ผมก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันครับ ลาวาไม่ต้องถือนะครับ ในมือนะฮะสิ่งอันตรายห้ามถือนะครับผม เคียโน ก็ทำการขุดไปซะ ไปขุดไปขุดไปรู้เจอทราย ว่าแล้วไง อ้าวโดนทอดเราเว้ยโอเคครับตีมันที่ปักทอด เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เลยทรายเลยเลย เดี๋ยว แล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย อืม นี่ไงเห็นไก่มันต้องมีบ้านครับเพราะว่าบ้านเราปล่อยไก่เป็นจำนวน มากมายมหาศาลนะครับ นี่ไงไก่เยอะแยะอุ้ยแม่มดนี่ไง ตัวเธอนี่ไง เดี๋ยวแม่แม่มดมาทำอะไรตรงนี้ครับแม่มดครับ อืม อะไรครับกินยาฮิวเลยครับคิดพี่แล้วครับ พี่แล้วครับคิดพี่แล้วครับโอเคครับได้ยา มานะครับแล้วก็ อ่า redstone มั้งเอ้ยไม่ใช่ ได้อ่า glowstone นะครับแล้วก็ยา regeneration emerald สองเม็ด lapis เก็บไว้ก่อนโอ้ย ร้อนอีกแล้ว ไข่ไก่เก็บไว้ lapis เก็บไว้เก็บไว้ เก็บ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 อะไรไม่จำเป็นเก็บไปก่อน เก็บเก็บให้หมด น้ำน้ำหนึ่งถัง โอเคไปทำกันต่อเอานอนก่อนก็ได้ โอเคครับกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับแต่ก็เกือบไม่ปลอดภัยเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ โอเคต่อกันเลย โอเคโอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โรงเรียน เค จี นะครับได้เปิดแล้วนะครับ เขาเลยไม่มีเวลาว่างมาเล่นกับเรานะครับ คุณผู้ชม นี่เราต้องต่ออย่างนี้นะครับ ที่ที่แล้วผมพามั่วครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ปิดข้างล่างไว้อย่างนี้ ก็อย่างนี้ครับโอเค ลาวา ลาวา เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชึบชึบ โอเคชึบ อย่าตกนะเว้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตก อย่าตกอย่าตก ชิบหายแล้วไง ครับผม ครับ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  ครับ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอเค โอ้ยลือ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 ออกลือออก ลือออกแป๊บ อืมลือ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  ที่ขุดมันเร็วไม่สะใจเว้ย iron pickaxe ไปเลยครับ โอเคครับผม โอ้ยร้อนมาก นะครับเราเอา cobblestone ใส่เข้าไป เพื่อความสวยงามนะครับใส่เข้าไปอีกรอบ โอเคครับเพื่อความสวยงาม ของประตู Nether นะครับ เราก็จะเอา torch นะครับมาปักเพื่อความสวยงามอีกครั้งนึงนะครับโอ้โหสุดยอดขนาดนั้น ปึ๊บปั๊บโอ้โหสุดยอดครับ สวยงามมาลำไทยเราจะลึงเลยครับ เอาไอ้ป้าไอ้เอาตรงนี้ออกโอเค แล้วก็ใส่เข้าไปเอาเดี๋ยว ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปครับ เปิดอ่าไม่ขีดครับไม่ขีด ใช่ค่ะ แป๊บแป๊บแป๊บไปเก็บถังไปเอาถังเราเอาถังน้ำมา แล้วก็ อย่าบอกนะไม่มีฟิน ฟิน นี่ไงยังมีซุปไก่ฟิน มาสกัด โอเคได้เลยขอบคุณครับ แล้วก็ iron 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 โอเค iron หนึ่งก้อน เราทำเป็น flint and steel นี่ครับแล้วเราก็จะไปจุดประตู Nether เดี๋ยวจะ แปะสวยงาม โอ้โหสุดยอดอะไรขนาดนั้น แป๊บนะครับไปเติมอาหารกินก่อน โอ้ย อาหารอยู่ไหนนี่ไงเยอะแยะ แต่เราไม่เอาไปเยอะครับอันนี้สอง เทียบตับ ไปเราจะไปขุด ทำดาบมาสิ ตรงนี้ถังน้ำโอเคเราจะไปขุด Nether quartz กันนะครับไปเลย ประตู Nether ของเรานะครับอยู่หน้าบ้านกันเลยทีเดียว โอ้โหสวยงาม ขอเปิด render หน่อยละกัน อุ้ยอุ้ยแก๊ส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  ชิบหายระวังนะไม่ได้ลืมไปกลับบ้านก่อนเลยจ้า เอือก แบตก็จะหมดแล้วอุ้ยโอเคครับ แบตก็จะหมดแบตก็จะหมดขอเสียบสายชาร์จแป๊บนะครับ ถ้ามันมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแป๊บนึงนะครับ อุ้ยครับลำต่อเลย อันนี้นะครับมันสายชาร์จไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ไอ้แก๊สป้านี่นะครับ โอเคครับต้องขออภัยท่านผู้ชมอีกเรื่องนะครับปิด monster ไปเลยครับ วิประตูแล้วจะกลับยังไงวะเนี่ย เอาเดี๋ยวของล่ะ เอาของ แป๊บ แป๊บนะ ของของของไปไหนหมด จะพอนะลงไฟไปหมดแล้ว โอ้ my god มันเป็นอะไรที่แย่มากครับ แล้วแล้วแล้วเราจะกลับยังไง อย่าบอกว่าต้องหาปราสาทอีกเนี่ย ไอ้บ้าเอ๋ย ไอ้ ไอ้แก๊สบ้า มันทำ กับเราได้ยังไง แล้วจะกลับยังไงเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  กลับมาที่ประตูก่อน เดี๋ยวแล้วเราจะกลับยังไงเนี่ย อ้าวเดี๋ยว ต้องหาปราสาทในชื่อแล้วก็ต้องไปหา flint and steel ในนั้นเหรอ มันเอาอะไรคิด เดี๋ยวก่อนนะ ขอเปิด render หน่อยแล้วกัน โอ้ย ของ โอเคครับมันก็สำหรับ part นี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเรามาหาปราสาทกันนะครับ ถ้าไม่มีปราสาทเรากลับไม่ได้ยกเว้นจะให้ เค จี Channel มารับนะครับ นี่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ